สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำพวงมาลัยแขวนหน้ารถกันนะคะ วิธีทำดอกบัวเราสอนไว้แล้วนะคะ ทุกคนทำดอกบัวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีประกอบ แล้วก็จะทำเป็นอุบะอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะทำเป็นอุบะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดอกบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอุบะให้ดูนะคะ แล้วก็ประกอบดอกบัวเป็นพวงมาลัยให้ดูค่ะ ดอกบัวแบบนี้เราทำไว้แล้วเนาะ เผื่อใครยังทำไม่เป็นก็ดูที่ในคลิปได้นะคะ จะเป็นดอกบัวแบบนี้ ดอกบัวชมพูค่ะ เราได้ดอกบัว2ดอกแล้วเรามาประกบกันนะคะ ใช้กาวติดประกบกันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนใช้กาวทาไปตรงนี้เลยนะคะ รอบๆเลยนะคะ ให้เราวัดกันก่อนนะคะ วัดประกบดู แล้วเราก็ทากาว แล้วก็กดให้แน่น ใส่กาวโรยแล้วเราก็วางแปะลงไปเลยนะคะ กดให้แน่นนะคะ ถ้ากาวน้อยไปเราก็เติมได้นะคะทุกคน กดไว้สักพักให้กาวอยู่ตัวนะคะ กดไว้ก่อน ถ้าเราไม่กดไว้นะกาวมันดีดออกนะคะ ให้เราใส่สายเข้าไปเลยนะคะ ใส่สายแล้วเราก็บีบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราจะตัดสายยาวนิดนึงนะคะ ประกบกันเข้าไปให้ตรงกันนะคะ แล้วก็วัดดูว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็ประกบกันแบบนี้ นี่ สายเราก็วัดเอาว่าเราจะเอายาวเอาสั้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทากาวเข้าไป อย่าให้เห็นกาวข้างนอกนะคะทุกคน กดให้แน่นที่สุดเลย อันนี้ยังไม่ได้ใส่กาวเลย เดี๋ยวเราแย่ทีหลังนะคะ หรือใครจะใส่เข้าไปพร้อมที่เราแปะกาวก็ได้นะ ทากาวแล้วก็แหย่เข้าไป หาร่องเอานะคะทุกคน หาช่องเอา หาช่องลง ใส่กาวแล้วกดเลย หรือใครจะทำเป็นดอกกุหลาบตูมแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นดอกแบบนี้ให้ดู ประกอบได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้นำ เขาเรียกอะไรนะ ประมาณ1ชิ้นนะคะ แล้วให้เราตัดริบบิ้น ให้เป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆรูปหัวใจค่ะ แล้วก็ดัด เดี๋ยวตัดให้ดูนะคะ ตัดให้เราคิดว่ามันสวยที่สุด ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดัดเลย ดัดให้โค้งๆแบบนี้ ทำไว้เยอะๆนะคะ เราจะใช้เป็นอุบะ 3 ชิ้น 3 สายค่ะ 1 สายจะใช้ ประมาณ 8 ดอกถึง 10 ดอกนะคะ ตรงนี้ ให้เราทำไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วมาติดกันเลย ใช้กาวทาไปนะคะ ให้เราติดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ติดชั้นที่2ติดสับฟางไปนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จะเป็นดอกบานๆเหมือนดอกชบาเลย ถ้าไม่งอเราก็ดัดให้งอ จะได้ดูสวย เรียบร้อยเราจะได้แบบนี้นะคะทุกคน ดัดให้งอ ได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ร้อยเข็มไว้นะคะ ร้อยได้สีชมพูเสร็จแล้ว เอ้ย สีขาวเสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่ดอกรักเข้าไป ร้อยคล้องเข้าไปนะ ก็ร้อยเข้าตรงนี้เลย ใส่กาวไปตรงนี้นิดนึงนะคะ ใส่กาวไปข้างในนิดนึง หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมลูกปัดขนาด 6 มิล 2 เม็ดนะคะ ใส่ดอกรัก ใส่ลูกปัด ก็ใส่ดอกรัก ใส่ลูกปัดแล้วก็ใส่ดอกรัก 3 ชิ้นนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำ2ชิ้นนี้เอามาผูกใส่กันแล้วนะคะ ผูกใส่กันเสร็จแล้วเอามาผูกใส่ตรงนี้นะคะ ใส่เข็ม ผูกให้แน่นให้ชิดกันนะคะ ได้แบบนี้ตัดตรงนี้ออกนะ เสร็จแล้วเราจะร้อยใส่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนวัดดูให้ตรงกันนะคะกับสาย ให้ตรงกันกับสายแล้วเราก็ ร้อยตรงนี้เลย นี่นะร้อยตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตมาร้อยใกล้ๆนะ ทุกคนหาช่องเลยนะคะ หาช่องว่าเราจะร้อยตรงไหน ให้อยู่ระหว่างกลางนะคะ แบบนี้ ร้อยผูกเข้าไปมัด2รอบแล้วก็ตัด ร้อยใส่เสร็จแล้วให้เราหยอดกาวไปตรงปลายดอกรักนะคะ ตรงข้างใน ให้โดนดอกรัก3ดอกเลยค่ะ แล้วเราก็แปะกดเข้าไปนะคะ ให้ตรงจับให้ตรงนะ จะอยู่ตรงกลาง รอให้กาวเซ็ตตัวนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ ใส่ติดให้เขาอยู่นะคะทุกคน อย่าใส่น้อยเกินนะ ใส่เข้าไปให้ตรงปลายสามเส้นของเขาค่ะ ติดกับกลีบสีเขียวไปเลย ให้อยู่ระหว่างกลาง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว การประกอบพวงมาลัยนะคะ เราก็จะได้อุบะแบบนี้ เป็นพวงมาลัยหน้ารถก็ได้ หรือว่าเป็นเหรียญโปรยทาน ก็ได้นะคะทุกคน ใส่เหรียญเข้าไปตรงดอกบัวนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานได้นะ พวงมาลัย แล้วก็เราก็เอาสายสั้นลงมาค่ะ อันนี้สายจะยาวหน่อยเพราะว่าไปคล้องหน้ารถนะคะ จะต้องใช้สายที่ยาวหน่อยเดี๋ยวจะคล้องไม่ได้ โอเค ไปแล้วนะคะ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ